ก็ขอทำการสวัสดี ด้วยนะครับมาพบกับรายการ New Game ในเกม เกม เกม Saints Row The Third The Third The Third เออถูกแล้ว วันนี้ก็มาอยู่ในโหมด co-op co-op เออ co-op อยู่กับแขกรับเชิญนั่นก็คือคุณอามคุณอามอามิตาพูทุย คุณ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  คุณคุณคุณโอ้ยจำชื่อไม่ได้ คุณนานาคุณ คุณจะจะช่างแม่ง ฮะวันนี้ เขาก็เริ่มภารกิจผมไม่ได้เป็นคนเปิดเซิร์ฟนะครับเขาเปิดเซิร์ฟ ผมก็เพิ่งได้ซื้อมาไม่นาน ถ้าซื้อนานก็อ่ะ ก็ผม ผมก็ทำภารกิจได้น้อยอยู่ก็อืม อืมก็ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็อืม อยากเล่นขออูมาก่อนนะคะอืมอืม เฮ้ย ใครใคร ใครใคร อะไรอะไรอร่อยเหรอ อร่อยอยากกินลูกปืนเอาลูกปืนไปกิน ตาย ชนดิขวางทาง ขวาร้ายซ้ายดีเขาบอกให้ไปซ้ายห้ามเลี้ยวขวาไม่งั้นพ่อตาย ครับผม แปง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  แปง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 เออไก่หลับปุ้ง ก็ขออภัยที่มีความกระตุกเป็นหลักนะครับ อืม ไม่รู้เป็นตูดอะไรพอเล่นในซิงเกิล ก็ลื่นนะแต่แบบก็กระตุกอยู่แต่กระตุกไม่มากใช่ไหม ผมมาเล่นใน multiplayer ทีมกระตุก กระตุกยิกเลยเฮ้ยยกล้อยกล้อ เออชนแม่ง ก็มาทำการเริ่มภารกิจกันเลยนะคะ อาจจะได้เสียง รบกวนดังๆก็ขออภัยครับ แมงบ่นเชียร์แล้วก็ไม่รู้นี่เต้น นี่เต้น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 อย่าเพิ่ง skip ครับอัดคลิปอยู่ ผมไม่มีซ้ำซ้ำทำไม่เป็นครับ ซ้ำนะซ้ำซ้ำ ถ้าอยากได้ชื่อผมก็อา ใครก็บอกชื่อผมมาได้ใน Steam นะครับชื่อผมชื่อ NewGamer NewGamer TH นะครับก็หาดูกันได้นะครับ กูไม่ได้ออกไปลักสคริปต์แม่ง อันนี้คือคลิป อืม NewGamer อืม Saints Row The Third co-op Part หนึ่ง co-op Part หนึ่ง ทั้งเดี๋ยวค่อยแต่งเดี๋ยวค่อยแต่งอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็อ่า เล่นกันก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โอ้ โอ้แจว แย่ แย่แย่ขึ้นดีว่าไอตูด จะ รอด้วยดิ ไม่รอไม่รออย่ากวน เดี๋ยวคลิก ไปเลยเหยียบเต็มเม็ด โอ้ ตรงเนี้ยพักสี่ที่กบดันมันอยู่แถวๆเนี้ย อยู่แถวๆตรงนี้เลยที่กบดันโอ้อันนั้นพักสี่ Saints Row The Third พักสี่อะแถวนี้ปะน่าจะแถวนี้นะ ขับใครขับ กูไม่ขับกูนั่ง เฮลิคอปเตอร์สายยี่สิบห้าไปแล้วครับ ง่วง โอ้ย มันเกลียดเวลามืดของทุกเกมเลยมันมืดเลย จะดูเหมือนจริงจาก Saints Row ตอนมืดรถไม่มีเลยอ่ะพอตอนเช้านี้เต็มที่เฮ้ยลงดีๆนะลงดีๆลง ลงดีๆ ไปดีกำลังนั่งเครื่องบิน เอ้าเครื่องบินลงจอดเลยเหรอไม่บอกแต่แรกให้นั่งอยู่รออยู่ตั้งนาน แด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 เดมเดม ก็เกมนี้สามารถซื้อกันได้ที่ คีเจ็ดเกมแล้วก่อน โอ้โอ้โอ้ผมซื้อเกม Garry's Mod บวกเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ผมยังไม่ได้อัดเลย Garry's Mod บวกเคาน์เตอร์ แล้วก็อ่า Saints Row The Third ซื้อจากร้านคีเก็ตคีเจ็ตเออแต่เคาน์เตอร์นี่ผมซื้อมาพร้อมกับ Garry's Mod เคาน์เตอร์บวก Garry's Mod ช่วงนั้นลดราคาปีใหม่ แล้วบอทล่ะ What did the bot บอสบอส ไปจุ๊บ เรามานั่งขี้ตรงนี้ก่อนเถอะ แจวมันจะแดวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวเฮ้ เหตุเกิดเมื่อตอนตีสี่อ่าฮะอ่าฮะ เออ เอ้าขึ้นกันแล้วไม่บอกแต่แรก จะไม่ลอยอะใส่เกมเจอกันใหม่เพื่อนบ๊ายบาย เดี๋ยวภารกิจก็เฟลกันพอดี ไปถึงเร็วๆนะ จบเปล่าๆอือหือโดนเต็มเต็มไม่ตายอีกนัดหนึ่งถึกไงฮะ อือหือนี่มันสงครามโลกครั้งที่เท่าไหร่กันเนี่ย เอานี่ไปกินตูม หมัดหมัดไหมอ่ะเฮ้ยหมัดหมัดสงสัยจะไม่ดีเลย สงสัยมันต้องโกนเฮ้ย ชิบหายแล้วเลือด มันก็ยิงอะไรกูจังยิงอะไรกูจัง ยิงอะไรอะลำแสงอะไร คุณหนูขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้ว ลำแสงอะไร ลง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 อ่าก็อืมนะครับโอเคครับโอเคลงครับ ลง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  อือเราต้องตามไป โอ้โหแม่ไปเปล่า ยุ่งเลยนะถ้าติดเนี่ย เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว โอ้โหยุ่ง แต่ว่าเราขับขึ้นจากข้างบนจะดีกว่า อือหือ อืมอุปสรรคเยอะมาก โอ้โห อีชนมากเลยเฮลิคอปเตอร์มันตื้อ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 ตุ้ม ทำไมภารกิจนี้มันยากจริงๆ เอาติดติด โอ้ยเมื่อไหร่จะ ลักลอบเอาข้อมูลได้สำเร็จสักทีเนี่ย เออ ดูลักลอบดูข้อมูล เดี๋ยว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  เฮลิคอปเตอร์เริ่มใช้ไม่ได้แล้ว นิดนิดเดียว อีกนิดเดียวทำไมมันลด ทำไมเราต้องมาขับเฮลิคอปเตอร์โง่ๆนี้กันด้วย เขายิ่งเล่นมันไตเอ้ยไตลิงอินซิงเกอร์นี่โอ้โห ภารกิจนี้ยากมาก แต่จีที่เราเล่นมันติ เลยรู้ไหม รายการกูไม่ได้ออกคลิปเลยมันเครียดแค่ไหน เจ้าที่มา ไม่ไว้พวกสีแดงยังไม่เห็นมีเลย เจ้าได้มา ลงลงลงจะโอ้โห เออคุณหนูต้องลุยเองคุณหนู ลงไป ลง ไป ว้า โอ้ยโอ้ยเฮีย อยากตาย เปิดโน้ตบุ๊กแป๊บ กระสุนหมดแล้ว เดี๋ยวต้องซื้อเป็นกระสุน คุณหนูได้คอมแป๊บหนึ่งดี ผู้ใส่ยิงพีเตอร์ลงมาจากฟ้า เมื่อกี้โคตรสวยเลยถ้าเราสมมติเล่นเป็นอีกคนหนึ่งครับ ถ้าคนนั้นยิงก็จะสวยงามมาก มันต้องลงนี่หว่า เออจะอืม เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์รอด้วยรอคุณหนูด้วยคุณหนูยังไม่ได้ขึ้นเลย ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน คุณหนูไปไปได้ แฟบแฟบจับจับแฟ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 บจับจับแฟบแฟบแฟบจับจับจับ Yes, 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 yes ผ่านแล้ว mission complete ฮะ Gotcha. เอ้ยเข้าเข้าไปที่อะไรครับ เข้าไปที่อะไรเข้าไปที่อะไร ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็จะระเบิดได้ ไอ้เกียนโดนแบบนี้เครื่องไม่ระเบิด เป็นไงบ้าง
I had him! No, it's not your fault. Something weird happened. Shit.
ตืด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  ตืด อืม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  อืม เออ เมื่อวานอ่ะพอดีเราไปเปิดเกมเล่นนอนอ่ะ อยู่ดีๆซิมันก็หายเฉยเลยเนาะ เราก็เบื่อกระทันหันเนาะ แล้วเราก็เดินมาเนาะกลางถนนเลยเนาะ พอเจอรถซิมูลีนทีเราก็ขึ้นเลยอ่ะเพราะเราเป็นคนหนูอ่ะ ขึ้นปุ๊บเราขับเลยอ่ะ เปิดเพลงล็อกๆฟังกัน มา ไม่ นะครับก็อันนั้น โอ้ โอ้ อืม อืม นี่แต่ กระโดดออกมาอย่างเท่ดิจิตอล โอ้โหเซโมลีน โอ้โหตกลงมาจากเนินนี้ เฮ้ยมันตกมาได้ไงอะโชว์ตูดทำไมอะโชว์ตูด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  มึงหยุดเดี๋ยวนี้อีรถหอก มึงแบนเหนือเมฆแหมเหนือเมฆหลับไป มึงด้วย จะไปไหน จะไปไหนจะไปไหน เสือกเสือกเสือก ไอ้สีแดงนี่ก็เสือกจริง ไปละ อืม ชน เธอเธอเพลงแม่งก็ล็อกเกิน เนี่ยขับเต็มกำลัง โอ้ โห ไม่เอาเพลงกาก ล็อกล็อกที่อ่ะ เออเฮ้ยรถรถแพรถแพ เออ เฮ้ยว่าไงคนตำรวจยืมรถหน่อย อืมไม่ต้องอ่ะเออจะเออ ชิบหายเออเอออย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา จะตายอยู่วันยังค่ำอยู่แล้ว ไม่ขับไปพักฟื้นชีวิต มา อือชนประสานงานกับรถพ่วงเอ้ย รถน้ำมันสิบแปดล้อ เออเฮ้ยรถแพ้รถแพ้เฮ้ย อือหือ ตกน้ำอีกเรา โอ้ ขึ้น อ๋อ อืมเปิดไซเรนหนี อือหือ รถใช้ไม่ได้แล้วสิเนาะ เรียกรถก่อนรถใครไม่รถไหมเราต้องการรถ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  อ่ะรถคันนี้มันพังแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยรถสวยนี่นายนะเราขอยืมรถหน่อยนะนาย รถสวยนี่ยืมรถหน่อยนะไปกันนะ บ๊ายบาย สอง mission แล้วกันนะครับคลิปนี้ครับแต่จุดๆนี้ก็ต้องสอง mission แล้วที่จริงผมจำแค่ mission เดียวแท้ๆครับเขาก็กดเริ่ม mission ที่สอง แล้วเขาก็กด start mission แล้วผมต้องอัดสองคลิป นะครับ อืม ตอนนี้คืออัดเล่นๆนะผมไม่ได้แบบเอาจริงเอาจังนะ จากนั้นก็ตัดจบแล้วกัน มันถ้ามาเล่นมันจะนานกว่าเดิมผมขี้เกียจอ่านแล้ว ขี้เกียจลงกันเลยเออนาน ก็ทางนั้นก็จบ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียง เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืม subscribe กดไลค์คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่ ไปทุยเจอกันใหม่คลิปหน้าลุ้นกันว่าจะเป็นคลิปอะไรเสกผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับบ๊ายบาย